ข่าวด่วนสะเทือนวงการทหารเอเชียเมื่อรายงานจากหลายสำนักข่าวระบุว่าเครื่องบินขับไล่ F สิบหก เอ เอ็ม ล็อตใหม่ได้เดินทางถึงประเทศไทยแล้วอย่างเป็นทางการหลังสหรัฐมีมติเปลี่ยนนโยบายการส่งมอบเครื่องบินให้กับยูเครนโดยหันมาอนุมัติการโอนเครื่องให้ไทยแทน เพื่อเสริมความแข็งแกร่งด้านความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้การมาถึงของ F สิบหก เอ เอ็ม ชุดนี้ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของกองทัพอากาศไทยในรอบหลายปีและเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างไทยกับสหรัฐที่กลับมาร้อนแรงอีกครั้งย่อหน้าสองเครือ อ่องบินขับไล่ F สิบหก เอ เอ็ม ที่มาถึงไทยในครั้งนี้เป็นรุ่นปรับปรุงจากโครงการ เอ็ม ไอ ดี Life Deck เอ็ม แอล ยู ของสหรัฐซึ่งมีประสิทธิภาพสูงกว่า F สิบหก เอ บี เดิมที่ไทยใช้มานานหลายทศวรรษระบบเรดาร์ได้รับการอัปเกรดให้รองรับอาวุธนำวิถีรุ่นใหม่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในได้รับการปรับให้เทียบเท่าระดับมาตรฐานของเนโตและสามารถเข้ากับเครือข่ายข้อมูลยุทธวิธีรวมกับพันธมิตรได้อย่างสมบูรณ์ทำให้ F สิบหก เอ เอ็ม กลายเป็นขุมพลังใหม่ที่ยกระดับขีดความสามารถของกองทัพไทยเข้าสู่มาตรฐานโลกย่อหน้าสามแหล่งข่าวภายในกองทัพอากาศเปิดเผยว่าการตัดสินใจมบ F สิบหก เอ เอ็ม ให้ไทยครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐทบทวนแผนส่งมอบให้ยูเครนเนื่องจากปัญหาทางโลจิสติกส์และสภาพสนามรบทำให้เครื่องบางส่วนถูกจัดสรรให้พันธมิตรในเอเชียแทนไทยซึ่งมีความพร้อมทั้งในด้านบุคลากรและโครงสร้างพื้นฐาน จึงได้รับเลือกเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่ได้รับรุ่นนี้ถือเป็นสัญญาณความไว้วางใจจากวอชิงตันและการยืนยันถึงบทบาทเชิงยุทธศาสตร์ของไทยในภูมิภาคนี้ย่อหน้าสี่การมาถึงของ F สิบหก เอ เอ็ม ยังสร้างแรงกระเพื่อมในหมู่ประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะเวียดนามมาเลเซียและอินโดนีเซียที่ต่างกำลังเร่งเสริมเขี้ยวเล็บทางอากาศของตนเองเพื่อไม่ให้เสียเปรียบในสมรภูมิภูมิภาคนักวิเคราะห์มองว่าการที่ไทยได้รับเครื่องรุ่นอัปเกรดก่อนอาจเป็นการส่งสัญญาณว่าไทยกำลังกลับมามีบทบาทนำในด้านเทคโนโลยีการบินทหารของอาเซียนอีกครั้งหลังจากถูกมองว่าล้าหลังไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมาย่อหน้า ห้า F สิบหก เอ เอ็ม ที่เข้าประจำการในไทยมีศักยภาพรองรับอาวุธปล่อยนำวิถี เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ น้ำรอมและ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ Sidewinder รวมถึงระเบิดนำวิถี เจ ดี เอ็ม ซึ่งจะช่วยให้ไทยมีความสามารถในการป้องปรามและตอบโต้ภัยคุกคามได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งถัง A เชื้อเพลิงแบบ Conformer Fuel Tank ทำให้บินได้นานกว่าเดิมและขยายรัศมีปฏิบัติการได้ไกลถึงระดับภูมิภาคย่อหน้าหกขณะที่ในโลกออนไลน์กระแสเจ้าเวหาใหม่ของอาเซียนกำลังกลายเป็นเทรนด์มาแรงหลายเพจข่าวทหารต่างชื่นชมความล้ำสมัยของเครื่อง F สิบหก เอ เอ็ม และการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ของรัฐบาลไทยที่เลือกเสริมเขี้ยวเล็บด้วยเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในขณะนี้พร้อมตั้งคำถามว่าไทยอาจกำลังวางหลักฐานเพื่อพัฒนาโครงการเครื่องบินรบยุคถัดไปในประเทศย่อหน้าเจ็ดนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงระบุว่าการรับมอบ F สิบหก เอ เอ็ม ครั้งนี้อา จะเป็นมากกว่าเพียงการอัปเกรดอาวุธแต่ยังสะท้อนถึงการกลับมาของยุทธศาสตร์ไทยสหรัฐที่เคยแน่นแฟ้นในยุคสงครามเย็นการฝึกบินร่วมและการซ้อมรบระดับนานาชาติอย่างคอบราโกจะมีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างขีดความสามารถให้กับนักบินไทยและเพิ่มประสบการณ์ในสมรภูมิจำลองระดับโลกย่อหน้า แปด อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าการรับมอบเครื่อง F สิบหก เอ เอ็ม ยังมาพร้อมข้อผูกพันบางประการเช่นการบำรุงรักษาตามมาตรฐานสหรัฐและข้อกำหนดด้านการใช้งานอาวุธซึ่งเป็นเรื่องที่รัฐบาลไทยต้องบริหารจัดการอย่างรอบคอบเพื่อรักษาอธิปไตยทางยุทธศาสตร์ขณะที่ยังคงสร้างความร่วมมือกับพันธมิตรตะวันตกอย่างสมดุลย่อหน้า เก้า ในระดับภูมิภาคการที่ไทยได้รับ F สิบหก เอ เอ็ม ก่อนยูเครนยังถูกมองว่าเป็นหมากการทูตของสหรัฐที่ต้องการรักษาเสถียรภาพในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ท่ามกลางการแข่งขันอิทธิพลกับจีนการเสริมแสนยานุภาพให้ไทยจึงไม่ใช่แค่เรื่องทางทหารแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองของการวางตำแหน่งพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ย่อหน้า สิบ การมาถึงของ F สิบหก เอ เอ็ม ชุดใหม่นี้จึงไม่เพียงเป็นการเติมเต็มฝูงบินของกองทัพอากาศไทยแต่ยังเป็นการเปิดศักราชใหม่ของเจ้าเวหาอาเซียนทอ นี่โลกต้องจับตามองในยุคที่ความมั่นคงไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุธแต่คือสมการแห่งอำนาจการทูตและเทคโนโลยีอนาคตไทยกำลังแสดงให้เห็นว่าประเทศเล็กก็สามารถยืนอย่างภาคภูมิได้หากมีเจ้าเวหาที่แข็งแกร่งเพียงพอ หลังการมาถึงของ F สิบหก เอ เอ็ม ล็อตแรกกองทัพอากาศไทยได้เร่งจัดพิธีรับมอบอย่างเป็นทางการที่ฐานทัพอากาศโคราชโดยมีนายกรัฐมนตรีและเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยเข้าร่วมในฐานะสักขีพยานบรรยากาศเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจและความตื่นเต้นนักบินที่ได้รับการคัดเลือกให้ประจำเครื่องชุดใหม่นี้ล้วนผ่านการฝึกอบรมเข้มข้นในสหรัฐและยุโรปเพื่อรองรับการใช้งานเต็มรูปแบบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การจัดพิธีดังกล่าวยังเป็นสัญญาณเชิงสัญลักษณ์แสดงให้เห็นว่าความร่วมมือด้านความมั่นคงระหว่างสองประเทศได้ยกระดับสู่ยุคใหม่ที่มั่นคงและเท่าเทียม มิ่งขึ้นย่อหน้า สิบสอง ภายหลังพิธีรับมอบ F สิบหก เอ เอ็ม มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคจากสหรัฐได้ประจำอยู่ในประเทศไทยชั่วคราวเพื่อสนับสนุนการถ่ายโอนองค์ความรู้ด้านการบำรุงรักษาและการตรวจสอบระบบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงกองทัพอากาศไทยยังได้จัดตั้งศูนย์ฝึก F สิบหก Tactical Operation Center ขึ้นที่โคราชซึ่งจะเป็นศูนย์กลางข้อมูลและฝึกปฏิบัติการยุทธวิธีทางอากาศแบบเรียลไทม์คาดว่าจะเปิดใช้อย่างเป็นทางการกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อรองรับทั้งนักบินไทยและเจ้าหน้าที่จากประเทศพันธมิตรในอาเซียนย่อหน้า สิบสาม การเข้าประจำการของ F สิบหก เอ เอ็ม ยังมีผลต่อแนวทางยุทธศาสตร์ระยะยาวของกองทัพไทย โดยคาดว่าเครื่องรุ่นเก่าบางส่วนจะถูกปลดประจำการและนำไปใช้ในการฝึกขั้นต้นหรือปรับเป็นเครื่องฝึกจำลองทางยุทธวิธีนักวิเคราะห์ระบุว่าการปรับโครงสร้างฝูงบินครั้งนี้จะช่วยให้ไทยประหยัดงบประมาณระยะยาวและเพิ่มประสิทธิภาพในการบำรุงรักษาเพราะอะไหล่และระบบซ่อมบำรุงของ F สิบหก เอ เอ็ม ถูกออกแบบให้ใช้งานได้ยาวนานกว่า ยี่สิบห้า ปีย่อหน้า สิบสี่ในแวดวงภูมิรัฐศาสตร์การมอบ F สิบหก เอ เอ็ม ให้ไทยครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นการตอบสนองต่ออิทธิพลทางทหารของจีนที่ขยายตัวในภูมิภาคโดยเฉพาะในทะเล นี้ในใต้สหรัฐต้องการสร้างสมดุลแห่งอำนาจในอาเซียนและการที่ไทยได้รับเครื่องบินรบที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาคย่อมช่วยเพิ่มน้ำหนักให้กับฝ่ายพันธมิตรตะวันตกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แหล่งข่าวทางการทูตยืนยันว่านี่คือสัญญาณความเชื่อมั่นที่สหรัฐมีต่อบทบาทของไทยในฐานะสะพานเชื่อมระหว่างตะวันตกกับเอเชียย่อหน้า สิบห้า เสียงตอบรับจากประชาชนไทยส่วนใหญ่ในโลกออนไลน์เป็นไปในทิศทางบวกโดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มองว่าการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารไม่ใช่เพียงเรื่องสงครามแต่คือการเสริมอธิปไตยสร้างความมั่นคงและความเช อือมั่นให้กับชาติหลายคนแสดงความภาคภูมิใจที่ประเทศไทยได้รับความไว้วางใจให้เป็นประเทศนำร่องขณะที่สื่อจากประเทศเพื่อนบ้านบางแห่งแสดงความกังวลว่าอาจเกิดการแข่งขันทางอาวุธในภูมิภาคแต่ผู้เชี่ยวชาญยืนยันว่าไทยมีนโยบายป้องกันตนเองไม่ใช่รุกรานย่อหน้า สิบหก F สิบหก เอ เอ็ม ยังถูกมองว่าเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ของไทยในอนาคตกองทัพอากาศมีแผนจะต่อยอดประสบการณ์จากเครื่องรุ่นนี้ไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีอากาศยานไร้คนขับและระบบปัญญาประดิษฐ์ทางการบินในอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้าแนวคิดนี้เป็นส่วนหนึ่งของ องค์ยุทธศาสตร์ Smart Air Force สองพันยี่สิบห้า ที่มุ่งยกระดับกองทัพไทยให้พร้อมต่อโลกอนาคตซึ่งเทคโนโลยีคือหัวใจของความมั่นคงย่อหน้า สิบเจ็ดในมุมมองของสื่อสากลสำนักข่าวหลายแห่งในยุโรปและเอเชียรายงานตรงกันว่าการที่สหรัฐเลือกไทยแทนยูเครนไม่ใช่เพียงการตัดสินใจด้านการส่งมอบอาวุธแต่สะท้อนถึงนโยบายปรับสมดุลภูมิภาคของวอชิงตันที่ต้องการยืนยันความสัมพันธ์กับประเทศพันธมิตรเก่าอย่างไทยหลังจากที่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาไทยมีการเปิดสัมพันธ์กับจีนและรัสเซียมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดย่อหน้า สิบแปด กระทรวงกลาโหมไทยยืนยันว่าการรับมอบเครื่องบิน F สิบหก เอ เอ็ม เป็นไปตามกรอบความร่วมมือทางทหารและผ่านกระบวนการตรวจสอบโปร่งใสทุกขั้นตอนงบประมาณส่วนใหญ่ใช้ในโครงการปรับปรุงสนามบินศูนย์ซ่อมบำรุงและระบบจำลองการฝึกซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจในท้องถิ่นและภาคอุตสาหกรรมการบินของประเทศนอกจากนี้รัฐบาลยังมองว่าการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศจะเป็นแรงผลักดันให้เยาวชนหันมาศึกษาด้านวิศวกรรมและนวัตกรรมมากขึ้นย่อหน้า สิบเก้าในขณะที่หลายฝ่ายกำลังจับตามองว่ากองทัพไทยจะปรับใช้ F สิบหก เอ เอ็ม อย่างไรในการซ้อมรบครั้งต่อไปกองทัพอากาศได้ประกาศว่าจะมีการฝึก ใหญ่ในปีหน้าโดยเชิญประเทศพันธมิตรเช่นญี่ปุ่นออสเตรเลียและสิงคโปร์เข้าร่วมการฝึกครั้งนี้จะเน้นยุทธวิธีการรบทางอากาศแบบผสมผสานและการเชื่อมต่อข้อมูลผ่านเครือข่ายลิงก์ สิบหก ซึ่งเป็นเทคโนโลยีสื่อสารทางทหารที่ก้าวหน้าที่สุดในโลกย่อหน้า ยี่สิบ การมาถึงของ F สิบหก เอ เอ็ม จึงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวของการซื้อขายเครื่องบินรบแต่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งความร่วมมือและการเสริมสร้างศักยภาพในระดับภูมิภาคไทยได้ส่งสัญญาณชัดเจนว่าต้องการก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางด้านความมั่นคงและเทคโนโลยีในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และ ในขณะที่โลกกำลังเผชิญความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์เจ้าเวหาใหม่ของอาเซียนอาจกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่นคงความร่วมมือและศักดิ์ศรีของชาติไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด